สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เราก็มาอู่รถเกี่ยวคือเก่าค่ะ มาเบิ่งความคืบหน้าของรถว่าฮอดไสแล้ว คันนี้ก็สวยนะคะ สีคันนี้ก็สวย สว่างดี ตัวนี้เป็นเลสด้านนะคะ เลสด้าน คันนี้ของใครเอ่ย เป็นของสาวหลักบ่น้อ โอ้ เหลือคันสุดท้ายแล้วค่ะ คันนี้เอามาบิ้วนี่ รอบก่อนที่ถ่ายให้เบิ่งอยู่นี่ เกือบเสร็จละ แม่นของสอรอบ่นี่ <laughs> ใช่ของเราไหมนะ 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 สีม่วงสวยงาม สีเขียวสดใส มานองกองแกง มานองกองแกง แม่นของเฮาบ่น้อนี่เนาะ คันนี้เอามาบิ้วค่ะ โอ้ สีเหลืองก็สวยนะคะ โอ้ ตัวนี้ดุเลย ดำเหลือง เล็กกะชี ดำเหลือง สีสวยเลยค่ะ นี่ของเราคันนี้ โอ้ นี่ของเรา ของเฮาอยู่นี่พี่น้อง อันนี้ของเฮานี่ กองไว้เนาะอยู่นี่ล่ะ มาแล้ว <laughs> อย่าเอาน้ำนำเขาแน่นั่น สวัสดีครับ
สบายไหมไม่ได้ไปเรียน
นี่ค่ะ โฉมใหม่ของเรา หน้ากาก บัลลังก์ใหญ่เลยค่ะที่นี่ ถ้าจะให้มันเลี้ยวขึ้นมันแนมบ่เห็นแหมยามเกี่ยวเพิ่นว่า คนออกแบบเพิ่นว่า ถ้าจะให้มันแบบจั่งซี้แหม หน้าแหลมแหม FC ถ้าหน้าแหลมนี่มันสิแนมยากเวลาเกี่ยวข้าวล้มค่ะ เพราะว่ามันช่วงเนี่ย มันจะไปบังยามเราเกี่ยว ไฟตัวใหม่ค่ะ เป็นจั่งใด FC งามบ่ งามไหม
แกบอกราคาหลังร้านหรือเปล่า แกบอกมันมีเศษอิตาลีเหลืออยู่สี่ชุด เศษอิตาลีเลยเนาะ งั้นพี่ลองคุยดูเผื่อมันได้ แกกำลังกลับ เพราะว่า
อันนี้ 2 อันนี้ 2 เนี่ย 90 อันนี้ 86 แล้วก็ตู้นี่ 89
นี่ค่ะ แบบนี้อันเป็นแบบเก่าค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เราก็ห่อตรงนี้ไว้เนาะ มันก็จะมีโครงร่ม โครงกังห่มขึ้นไปอีก แต่อันเก่ามันก็น้อยค่ะ
ต้องเป็นอย่างเงี้ย ร้านไหนก็เปิดไม่เปิดไม่นั่ง
ฮะ โอ้ เพชรเจริญ โครงสร้างนี่ หน้ากากแบบนี้มันก็จะคุ้นตากันหลายๆคนเนาะ แต่ว่าตัวเฮ็ดใหม่นี่มันบ่คุ้นตา หลายคนก็สิว่ามันบ่งามแหละ มันก็งามอยู่เดะ แล้วเราก็ว่ามันก็งามอยู่ แต่ว่ามันก็ใหญ่นะ <laughs> เดี๋ยว นี่อันเก่ามันสิเป็นแบบนี้ ที่บ่ทันได้ใส่ไฟค่ะ มันสิน้อยๆจั่งซี้ มันจะเล็กๆประมาณนี้ แบบใหม่มันก็สิดุ มันจะเข้มมานิดนึงค่ะ มันจะเข้มขึ้นอีก แต่มันก็ดีสำหรับคนขับนะ สลอว่า เพราะว่าเราเฮ็ด control กลางนำ ฟึบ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  ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เหลือเดินระบบ เหลือเฮ็ดสี เกือบเสร็จแล้วค่ะ ก็เหลือทำสี มันเฉียวดีนะ เพราะเราว่ามันเฉียวดีค่ะ มันเฉียบ มันคมดีไหม
นี่ต้องมีการจะไปเกี่ยว ที่จะ ไอ้หน้าที่จะเป็นหรอ
ถ้าตัดมุมออกมันสิเฉียวกว่านี้บ่ เฉียวให้มันมาตามไฟ ฟืบ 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 <laughs> แบบนี้ก็โอเคค่ะ สวยดีเลย แต่มันใหญ่ พอได้วาง M100 เหลือทำสีค่ะพี่น้องค่ะ กำลังทำสี โอ้เราได้เบาะสีแดงเหรอ เบาะสีแดง สีแดงแรงฤทธิ์ค่ะ ยังไงพบเจอกัน <laughs> คลิปต่อไปนะคะพี่น้อง เจแล้วเปิดเพลงรัดไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ ติชมคอมเมนต์กันเข้ามาได้ค่ะ โอ้ เราได้ตูดยาวกว่าเดิม ฟืบเว้ย ฟางพุ่ง ฟางพุ่ง <laughs> บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ ค่ะ สวย ชมใหม่ค่ะ ต้องรอชมตอนเสร็จนะคะ ตอนนี้มันอาจจะดูไม่สมบูรณ์อาจสิเบิ่งบ่งามเนาะพี่น้องเนาะ แต่ข่อยก็ว่าถูกใจแล้วล่ะ <laughs> ปีหน้ารอชมนะคะ ตอนนี้ออเดอร์ก็โอ้จองมาหลายคันแล้วค่ะ เกือบ10คันแล้วมั้งคะปีนี้ นี่โคมแบบเก่า ไฟแบบเก่า แต่ของสลองเป็นไฟแบบใหม่ของ ชมใหม่นะไว้ไงชมใหม่ ปีหน้าต้องรอเลยค่ะ นี่ เพราะว่างานนี่เร็วแน่นอนนะคะ เพราะว่ามีเครื่องเลเซอร์ตัดเรียบร้อย รอประกอบอย่างเดียวเลย พิเชษก็ซื้อเครื่องเลเซอร์มาไว้ตัด งานจะได้ละเอียดนะคะ สวยงามแล้วก็รวดเร็วด้วย อ่ะ บ๊ายบายจ้า